ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่เจ็ดตุลาคมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเขมรตอนนี้เริ่มขยับใหญ่มากขึ้นครับมีการเสริมรถบรรทุกขุดบังเกอร์พร้อมกับแบ็คโฮเข้าพื้นที่แนวชายแดนกองทัพภาคที่สองรวมไปถึงล่าสุดฮุนเซนออกมาดิ้นเฮือกสุดท้ายก่อนเส้นตายซึ่งก็มีการประเมินความเคลื่อนไหวมาเกี่ยวกับบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานพร้อมกับสื่อ fake news ของเขมรนั้นออกมาตีตราเลยครับบอกว่ากัมพูชานั้นได้งานแล้วกว่า สามแสน คนแต่สุดท้ายเงินเรียวเนี่ยแลกเงินบาทไทยของเรายับเยินเลยโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนสำหรับพื้นที่กองทัพภาคที่สองครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ารายงานอย่างเป็นทางการออกมาแล้วกับวันที่เจ็ดตุลาคมสองห้าหกแปดโดยสถานการณ์โดยรวมออกมาแบบนี้นะครับมีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาแล้วก็ยังมีการตรวจพบโดรนบริเวณพื้นที่ปราสาทตาควายสี่ลำครับพื้นที่โดรนตัวหนึ่งลำพื้นที่ซ้ำแต่สามลำพื้นที่ภูผีสองลำซึ่งก็ยังมีพื้นที่ฐานปฏิบัติการหนองแคจำนวนอีกหนึ่งลำและก็ยังตรวจพบบริเวณเหนือเนินสามห้าศูนย์อีกจำนวนหกลำใกล้กับปราสาทตาควายโดยแค่นี้ยังไม่พอนะครับปกติเนี่ยเราจะมีการตรวจพบโดรนและก็พบความเคลื่อนไหวของเขมรแต่ว่ารอบนี้มีการตรวจพบรถแบ็คโฮกับรถบรรทุกสิบล้อที่ทำการปรับปรุงที่มั่นขนาดใหญ่เลยครับซึ่งทางฝั่งไทยเราเนี่ยคาดว่าเป็นการปรับปรุงบังเกอร์สำหรับหลบภัยซึ่งตอนนี้ฝ่ายไทยเราก็ติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายเขมรและก็เตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์ก็เป็นอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับกองทัพภาคที่สองที่ได้มีการอัปเดตออกมาตอนนี้เขมรก็ยังไม่ยอมง่ายๆนะยังมีการขุดบังเกอร์ขุดรอบนี้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะครับที่มีทั้งรถบรรทุกสิบล้อและก็มีแบ็คโฮเนี่ยเสริมที่มั่นแข็งแรงเลยถือว่าเป็นการเสริมที่มีนัยสำคัญมากจริงๆเพราะเนื่องจากเอารถหนักเข้ามาแบบนี้ครับที่มั่นเนี่ยก็น่าจะแข็งแรงพอสมควรเลยอาจจะเป็นลางบอกเหตุอะไรก็ได้ที่ฮุนเซนนั้นคิดจะทำอะไรนะครับที่มีการเสริมที่มั่นเสริมยังไม่หยุดเลยนะครับตั้งแต่วันหยุดยิงเนี่ยจนถึงวันนี้ก็ยังเสริมอย่างต่อเนื่องแบบที่ว่าไม่มีพักไม่มีผ่อนไม่มีหยุดและก็ไม่มีการถอนกำลังแต่อย่างใดซึ่งเราก็ต้องติดตามอัปเดตสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องแล้วก็ใกล้ชิดเลยนะครับสถานการณ์ตอนนี้ถามว่าจะเริ่มปะทุขึ้นไหมก็คงต้องรอติดตามในวันที่สิบตุลาคมนี้ที่เราขีดเส้นตาย deadline ให้กับเขมรไปซึ่งก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับพื้นที่กองทัพภาคที่สองครับเพราะมันเป็นเส้นแนวเขตแดนของไทยเราที่ติดกับเขมรอยู่ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามอัปเดตกันส่วนอัปเดตอีกพื้นที่หนึ่งครับโดยก็เป็นบริเวณบ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วสถานการณ์ในพื้นที่ตอนนี้ครับก็ถือว่ายังคงเงียบสงบอยู่ท้องฟ้าเนี่ยโปร่งใสครับแล้วมวลชนเขมรก็ถือว่าบางตาซึ่งเป็นการนับถอยหลังอีกสามวันก่อนที่จะถึงวันขีดเส้นตายที่จะผลักดันเขมรออกจากพื้นที่ดินแดนของไทยเราซึ่งสถานการณ์บริเวณพื้นที่ตอนนี้นะครับทั้งบ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วถือว่ายังคงเงียบสงบเรียบร้อยดีโดยเช้าวันนี้ครับเจ้าหน้าที่กำลังบูรพาเองก็ได้จัดชุดลาดตระเวนกับหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่แล้วก็ยังมีการใช้โดรนเนี่ยบินสำรวจตรวจการเหนือหมู่บ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วตลอดแนวชายแดนเลยเพื่อที่จะประเมินความเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนและก็ประชาชนในฝั่งตรงข้ามซึ่งจากการบินสำรวจครับพบว่า สถานการณ์โดยรวมยังปกติอยู่ไม่พบมวลชนชาวกัมพูชาครับออกมารวมตัวบริเวณแนวรั้วเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ขณะเดียวกันครับก็ยังพบว่าทหารกัมพูชายังคงประจำจุดเดิมแล้วก็ยังมีการผลัดเปลี่ยนเวรยามเฝ้าสังเกตการฝั่งไทยเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยซึ่งก็ยังมีรายงานจากเจ้าหน้าที่นะครับที่ระบุว่าในช่วงเช้าจากที่เราบินโดรนมาครับก็พบว่าภายในหมู่บ้านของฝั่งกัมพูชาเองทั้งบ้านเปรยจันทร์หรือว่าหนองจานนั้นชาวบ้านก็ยังใช้ชีวิตปกติดีอยู่ทั้งนำการเกษตรสัญจรไปมาและก็มีกลุ่มเด็กนักเรียนเนี่ยเดินทางไปโรงเรียนตามปกติไม่มีสัญญาณของการเก็บข้าวของหรือว่าเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่แต่อย่างใดแล้วตลอดหลายวันที่ผ่านมาครับสถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยก็มีความสงบแบบต่อเนื่องแต่เราก็ยังคงเฝ้าตรวจและก็บินโดรนสำรวจทุกวันเพื่อป้องกันเหตุที่ไม่คาดคิดในช่วงนับถอยหลังสู่วันครบกำหนดเส้นตายที่จะให้เขมรนั้นอพยพออกจากพื้นที่ไปแล้วเจ้าหน้าที่ของไทยเราก็จัดกำลังเสริมพร้อมกับยานพาหนะนะครับเตรียมแผนรองรับในกรณีที่ประชาชนฝั่งกัมพูชาเริ่มเคลื่อนย้ายหรือว่าเกิดเหตุวุ่นวายขึ้นก่อนถึงวันเส้นตายก็เป็นการสรุปมานะครับบริเวณพื้นที่แนวชายแดนของไทยเราบ้านหนองจานกับบ้านหนองยาแก้วตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเงียบสงบแบบผิดปกตินะครับแล้วก็เงียบสงบต่อเนื่องกันมาหลายต่อหลายวันมากซึ่งเรายังชะล่าใจไม่ได้เหมือนกันนะครับฮุนเซนคิดจะทำอะไรเนี่ยเราก็ยังไม่รู้แต่ว่ามีการส่งทูต ไอ โอ ที ลงพื้นที่ สองถึงสาม วันต่อเนื่องติดต่อกันด้วยก็อีกสามวันนะครับต้องเฝ้าติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยวันที่สิบตุลาคมนี้ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างไทยเราเนี่ยจะอพยพยังไงเขมรจะมีการต่อต้านไหมลุกฮือไหมฮุนเซนจะสร้างม็อบจัดตั้งขึ้นมาไหมอันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันบริเวณพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งผมเชื่อเหลือเกินนะครับฮุนเซนมาไม้นี้แน่นอนก็คือไม้เอาโลกมนุษย์เนี่ยมายืนในแถวหน้าทั้งเด็กเอ่ยคนแก่เอ่ยคนพิการคนชราฮุนเซนจะมามุกนี้อย่างแน่นอนซึ่งเราก็ต้องไปแก้เกมนะครับว่าจะมีการแก้เกมยังไงกันบ้างเพราะอย่าลืมว่าพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วมันเป็นเขตแดนของไทยเราซึ่งก็ไม่ใช่พื้นที่พิพาทด้วยรอตามต่อกันได้นะครับเอาล่ะมาพูดถึงกันอีกเรื่องนึงกันบ้างนะครับเรื่องนี้หลังจากที่ฮุนเซนมีการโพสต์ไปบอกว่าเลิกใช้เงินบาทเถอะรณรงค์เลิกใช้ของไทยเถอะล่าสุดครับกระทรวงแรงงานของกัมพูชาก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าหลังจากที่ให้แรงงานเนี่ยเดินทางกลับจากไทยประมาณ เก้าแสน คนตอนนี้มีส่วนที่ได้ทำงานแล้วเนี่ย สามแสน คนนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วส่วนใหญ่ก็ได้ทำงานในภาคอุตสาหกรรมแต่ก็มีแรงงานบางกลุ่มได้ทำงานก่อสร้างเกษตรกรหรือบางคนก็เปิดธุรกิจขนาดเล็กซึ่งเขมรก็ยกยอดมาว่า สามแสน คนที่ได้รับทำงานไปแต่เหมือนภูมิใจมากนะครับทั้งที่มันยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยกับประชากรที่เดินทางออกจากประเทศไทยเรา เก้าแสน คนเขมรอ้างมาแบบนี้นะครับ เก้าแสน คนแต่ว่าภูมิใจที่หางานได้ สามแสน ตำแหน่งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยังเหลืออีกประมาณ ห้าแสน คนที่ยังไม่ได้งานเลยก็ไม่แปลกใจครับที่เราจะเห็นแรงงานกัมพูชาทะลักเข้ามาดินแดนไทยเราอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะจ่ายค่าเดินทาง ห้าพัน เจ็ดพัน หกพัน เยอะขนาดไหนเนี่ยเขาก็ยอมจ่ายประกอบกับล่าสุดครับมีชาวเขมรออกมาโวยวายจำนวนมากนะหลังจากที่ฮุนเซน ได้ประกาศออกไปว่าให้เอาเงินบาทเนี่ยไปแลกเป็นเงินเรียวหรือว่าเงินดอลลาร์แทนแต่ประเด็นนี้กลายเป็นว่าถูกร้านรับแลกเงินครับกดเรทเงินโดยที่หนึ่งบาทแลกได้เพียงแค่หนึ่งร้อยเรียวเท่านั้นจากปกติหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เรียวโอ้โหกลายเป็นฮุนเซนเนี่ยสร้างวาทกรรมที่ผิดๆอีกแล้วพอเข้าไปแลกจริงๆแล้วกดยับเลยโดนกดแบบหนักมากแล้วเหมือนฮุนเซนจะเป็นคนเล่นโซเชียลเก่งก็หลังจากที่โพสต์ไปหลายต่อหลายอย่างนะมีการออกมาแชร์ว่าตอนนี้เนี่ยคนไทยให้ความสนใจมากๆอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยภายในเวลาเจ็ดชั่วโมงก็มีคนเข้าชมโพสต์ดังกล่าวถึง สี่ล้านเจ็ดแสน คนแล้วก็แล้วแล้วฮุนเซนก็มีการบอกกับชาวไทยเราครับว่าคนในส่วนใหญ่ที่เข้ามาเห็นเนี่ยจะได้ฉุกคิดถึงคุณค่าของความเป็นชาติด้วยความรู้สึกแห่งความรับผิดชอบเพราะการกระทำเช่นนั้นเนี่ยไม่สมกับการเป็นชาติที่มีอารยธรรมสูงแล้วควรค่าแก่การเคารพเลยแม้แต่น้อยนี่เป็นฮุนเซนตอบโต้ไทยเรามานะครับแต่ว่าตอบโต้แต่ละอย่างเนี่ยไปดูประชาชนของตัวเองบ้างนะครับทำกับไทยทั้งเหยียบธงชาติไทยเราซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะแล้วเราเองเท่าที่เห็นเนี่ยผมยังไม่เห็นการเหยียบชาติเลยเพราะว่าเราให้เกียรติแต่กับเฉพาะตัวบุคคลอย่างฮุนเซนทำเป็นรับไม่ได้ก็เลยไม่ได้มีมวลชนเขมรออกมาปกป้องแต่อย่างใดซึ่งก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับตอนนี้สถานการณ์ดูเหมือนฮุนเซนจะกลับมาพีคพังงาดอีกครั้งหนึ่งคลั่งอีกแล้วอาละวาดอีกแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็มีอาละวาดเป็นบางครั้งบางคราวเป็นระยะออกมาแล้วระยะนี้เนี่ยก็เริ่มอาละวาดมากขึ้นสังเกตได้เลยนะครับพอฮุนเซนกลิ้วปั๊บก็มีการตรวจพบทั้งรถแบ็คโฮรถบรรทุกเนี่ยเข้าแนวบริเวณชายแดนกองทัพภาคที่สองส่วนกองทัพภาคที่หนึ่งเองก็ยังคงสงบอยู่นะครับความเคลื่อนไหวยังคงไม่มีซึ่งก็ต้องรอม็อบจัดตั้งของกำนันลีเองว่าจะมาหรือเปล่าในวันที่สิบตุลาคมนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามอัปเดตกันได้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย